สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าเห็นยังบ่นี่ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องเห็นยังบ่จ้าเห็ดนางลมหน้าร้อนจ้าพุ่นน่ะ เอ้ยพุ่นน่ะ พุ่นน่ะตัวทากนั่น นอนอยู่ สุดยอดเลยจ้าพ่อแม่พี่น้องมามามา ซ้ำนี่ละแกงแซ่บนี่ ไปหามื้อมื้อไปหาหน่อไม้มาแกงใส่นี่โอ้ ดอกกำลังงามเลยบ่ปล่อยไว้ดอกจ้า ปล่อยไว้เดี๋ยว ทาก ล้อมหน้าล้อมหลังอยู่ทากกินเบิดพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งเลยจ้ะ เป็นจังไดจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ โอ้น่ะ จะแม่นเล่าคักหลาย โอ้โห เล่าสมาคักแท้ โอ้ยสุดยอดเลยเบิ่งแน่นี่ พุ่นน่ะ อืมทึ่งๆพุ่นน่ะ ซาบลาบอยู่พุ่นน่ะ เฮ้ย มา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  จัดการเก็บมันเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไม่รอช้าจ้ะ นี่น้อยนี่แน่เก็บเอาหมด บ่ให้เหลือ เฮาเฮาสิตัดเอาพ่อแม่พี่น้องตั้งกล้องตัด พวกเจ้าว่ากะ ฝนสิตกค่ำหัวแล้ว ก็ลุงกำลังลมกำลัง แห้งมาแห้งมาอยู่นี่ นะ อยู่ในหลืบนี่พุ่นน่ะ จะแม่นลอกคักหลาย พุ่นน่ะ โอ้ยขอโทษจะต้องเปิดแล้ว พ่อแม่พี่น้องเพิ่นเบิ่งไว้พวกเจ้าอยู่จังใด แม่นี่ งามอึ้งตะลึงจักสิเก็บอันใดก่อนเนาะพุ่นน่ะ เอ้ยโอ้ย หมดแมงเจาะคอ เอา สิกเอา คันหลายๆก็เก็บบ่ถือคือพวกเจ้าว่าละอึ้งเด้อบัดเทื่อนี้มึงนั่น อึ้งเด้อบัดเทื่อนี้ อืม จะเหีย แต่ก็พยายามเฮ็ดให้ดีที่สุดแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ดอกที่เหียเดี๋ยวเจ้าก็เก็บเอาคือเก่า ใจเย็น โอ้ตัวท่า นี่แล้ว คันบ่เอามื้อนี้แล้วบ่ได้กินแล้วนี่ ทาก แอบอยู่ในดอกเห็ดปานนั่น โอ้ยฉีกขาด ที่จริงเดี๋ยวเราจะไปหามีดมาตัดก่อนเด้อ บ่ได้ขนาดพื้นแผ่นดินจังซี่ก็ยังตั้งบ่ได้อยู่กล้อง นี่แหละบ่สิบ่เอ้ย บ่ได้เรื่องกับบ่ได้เรื่องสิล่ะพ่อแม่พี่น้อง เปลือกไม้กาบไม้ที่ติดมากับเฮ็ดนี่จะก็สิไปหว่านไปแทรกไปแซงใส่ขอนไม้แถวในป่าบ้านจ้อย ดอกนี่หน่อยไหม เพิ่นว่าถ้ากินอยู่เพิ่นเป็นกอเป็นกออยู่เพิ่น เป็นดินเป็นดอนจังซี่แหละ โอ้เก็บกิ่งไม้หัก มันเป็นไอ้เศษไม้นะจ๊ะเนาะมันบ่แม่นเศษไอ้บ่แม่นดิน ไม้ สิเก็บท่าด้วยจังสิคัก ตำแจ่ว ตำน้ำพริกหนึ่งใส่ปลา เฮ้ย ดอกน้อยๆจังสีแกงจังแซ่บ ดอกน้อยๆนี่แกงนี่โอ้โหใส่ หน่อไม้ มาเบิ่งทางพี่จ้ะไห้ ไห้ซะ ไห้ ฮะ แล้วอี มึงแน่นี่จ้ะเสียเบิ่งเห็นบ่นี่ ถ้ากะเล่มก็กินกะเจาะอยู่นี่ ดอก พี่นะ อยู่ข้างล่างพี่ หืม มาจ้ะ นี่ พุ่นน่ะเห็นบ่น่ะ แอบอยู่พุ่นน่ะอยู่ใต้เห็ดน่ะ ใต้ดอกเห็ดค่ะ <laughs> พากันเบิ่งหยังคะ หืม ไอ้ ไอ้ ไอ้ซะดะ เฮ้ย อุ้ยทางนี้ก็ หลายคักจ้ะพุ่น ซึ่งขากแทะแน่กับพ้องกัน โอ้ย ทากแท้ ทางนี้ขาสั่นๆเนาะ คือคนเก็บเลยว่าสั่นเถาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทากนี่อ้วนท้วน แต่ละตัวนี่โอ้โห อ้วนขนาดแล้วเพิ่นโอ้ เด็ดเอาตา ดอกเพิ่นนะบ่อยากได้ มาดอกขอนน่ะ บ่อยากได้ขอนมานำ ก็สิเฮ็ดแหนมเห็ด เข้าช่องฟิตไว้จะแจกกันกินนำพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เวลาเอื้อยอ้ายแขกไปไทยหามา หากันนะจ๊ะเนาะแบก แบ่งกันกิน ขาเพิ่นพุ่น โอ้ยบ่อยากเอา กาบไม้เพิ่นขึ้นมานำ ทางพี่นี่ปล่อยไว้ให้ทากกินซะนี่ ฮะดอกนี้งามอยู่เอา <laughs> นอกนั้นปล่อยไว้ทากกินนะจ๊ะเนาะ พุ่นน่ะทาก เฝ้าซาบลาบอยู่พุ่น มีแต่ตัวทากจ้ะ เพิ่นเฝ้าเฮ็ดซะแล้ว ดอกขาวขนาดข้างล่างนี่ เก็บคือเพิ่นพวกเจ้าว่า งัดมันลงไปจังซี่ หาวิธีงัดเห็ดเพื่อที่ได้ช่อสวยๆงามๆ พุ่นน่ะ ว่าทากกินนะ นี่ ท่านี่ก็เต็มอยู่ อืมพุ่นน่ะ ขอว่าให้ปล่อยเจ้าดอกพุ่นเห็นบ่น่ะตัวทากจ้ะ เขาสิมาสิปล่อยเพิ่นกิน <laughs> แบ่งกันกระทาก นี่นะจ้ะ อืม บ่อยากได้ เศษหญ้าขึ้นมา ปล่อยเพิ่นอมน้ำนี่เฮ็ดจะได้เกิดอีก เบิ่ง แอบอยู่นะตัวทากนะ มาเด้อจ้าเด้อ มือยาวๆสาวเข้ามาเดเข้ามา เก็บเห็ดนางรม หน้าร้อน DENMARK เห็ดนางรมหน้าร้อน DENMARK ฝนตกดีสันแล้วดอกเห็ด เกิดวสันติเฮ้ย แต่จอยเก็บอยู่จอยก็ยังสะอ่อนโพดพ่ออยู่ แห่งพวกเจ้าแห่งตา คักแล้วนะจ้ะผมมาเบิ่งทางพี่ พวกเจ้าก็สะอ่อนนำแหละ ทางพี่จ้ะพุ่น มีทุกซอกทุกมุมละไปทั่วทาง เพิ่นมาเฝ้าเห็ด หัวซุบเข้ามาในงาใหม่เด่นพ่อแม่พี่น้อง ความสามารถส่วนบุคคล พุ่นน่ะเบิ่งแน่ โตซ้ำสามนิ้วพุ่นตัวทาก ขาอวบขาอ้วนคักพุ่น น้อยๆนี่เนี่ยกำลังเกิดอีกอยู่ เนี่ย เห็นหยังบ่นี่จ้ะ เห็นอะไรไหมเอ่ย พุ่นน่ะ พุ่นน่ะไต่ค้อนเพิ่นพุ่นน่ะเต็มอยู่พุ่นน่ะ เห็นอะไรไหมเอ่ย เห็ดจ้ะเห็ด น้อยๆแน่ๆนี่เห็ดทั้งนั้น เห็นบ่พุ่นน่ะ เห็นบ่เพีย สิจงไว้มื้อนั้นมันก็ใหญ่สั่นตัว เฮาก็ได้เก็บสั่นตัว เฮ็ดจั่งใดจั่งสิบ่เอาเปลือกไม้ลงมานำนี่ ไปอย่ามาแซวไปใส่กับไปจ้า เฮ็ดจั่งใดจ้าเฮาจั่งสิได้งามๆนี่แหม เบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่ เฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้งามๆ ตั้งกล้องจั่งใดจั่งสิได้ล่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแป๊บหนึ่งเด้อจ้ะเดี๋ยวจะหาวิธีแป๊บหนึ่ง เบิ่งเห็ดสวยๆไปกัน ต้องเอากระตานี่มาลองข้างล่างเนาะ เฮาก็ตัดลงมาเลยพ่อแม่พี่น้องจ้ะตัดใส่กระตาเนาะ ตกเหียใส่กระตามาเลย มึงดู โอ้ขอทาอยู่จ้ะโอ้ยาย โอ้ยอย่าเหี่ยออกมาพี่ กระเด็นกระโดน ตัดยังยังสีเนาะ จังสีอื้อ เอาละเอาละเอาละ อย่ามาแซว ลำดวนสิทำมาหากิน ลำดวนสิพาพ่อแม่ พ่อแม่พี่น้องตัดเห็ด ยังไงนี่ จะอยากให้มันสะอาด บ่อยากให้มันไอ้เปื้อน นาน ทุกมาสิกับ มาห้อยที่จ่อยตัดนั่นละมื้อนั่นน่ะ บ่มันบ่ม่วนเด้ หาตั้งกล้องกันได้อจ้ะเด้อ นั่งอยู่ในงามใหม่เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อเบิ่งเบิ่งเนี่ยพุ่นน่ะเฮ็ดพุ่นน่ะ โอ้ย สุดยอดปะจักสินั่งจังใด โอ้ยไอ้งามใหม่ข้างหลังมันก็ ไอ้นั่นอยู่ จักสิเฮ็ดจังใดเว้ย เออจ้าจ้าจ้า นี่ตัดจังสิมันจังสะอาดสะอ้านพ่อแม่พี่น้องจ้าเห็นบ่นี่เฮาก็สิบ่ได้ขี้ฝุ่นขี้หยังเนาะ เก็บขึ้นมา นี่นี่ พามาตัดเห็ดอัตคัดเหลือเกิน สะอาดสะอาดโอ้ย มันตาหยาดมันเหียงแตกเนี่ย สุดยอดเลยล่ะว่าซั่นเถาะ สุดยอดบ่ อยากจะจักสินั่งจังใดดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อัตคัดแม่ อัตคัดมันอัตคัด สุดยอดเลยว่าซั่นเถาะ ออกก็ออกโพดออกโพดพอดี ออกคักออกแน่จ้ะ ออกสุดยอดเลยว่าซั่นเถาะ บ่ได้เอามีดไอ้เล่มนั้นมาเล่มสีดำน่ะเล่มนั้นปลายมันแหลมมันจังตัดมวน นี่นะเห็นบ่นี่ อันนั้นมันตัดมวน ทางเขามาในศอกใหม่นี่ได้สบายเลยอันนี้มัน ก็คักนี่ สุดยอดแล้วว่าซั่นเราก็เกิดคักเกิดแน่แท้ คือว่าไปเกิดอยู่เมืองไทยพ่อแม่พี่น้อง คือว่าให้พ่อแม่พี่น้องได้เก็บกินน้ำแน่จังสินะ โหดแล้ว DENMARK โอ้ย เดี๋ยวต้องมาไล่เก็บเอา แต่จังสิกลับไปก็ไป ล้างจังหน่อยแล้วก็ โอ้ย แหนมเลยล่ะจ้ะ จะมันอยากเฮีย พุ่นน่ะไต่ค้อนใหม่พุ่นโอ้ย จักสิ ตีลังกาเก็บจังใดเว้ย จังสิได้งาม สิได้ฟิวพวกเจ้า นี่นี่ นี่เห็นบ่จ้ะ ตัดมาสิเนาะ นั่งกับผืนเลยเล่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คือมันไปแบบไปบ่ได้แล้วว่าซั่นเถาะ นี่น่ะ ตัวถากก็ แอบซุ่มอยู่ในดอกเห็ดพี่เด้เดี๋ยวนี้ เบิ่งเบิ่ง งูจอดตัดออกมาให้เบิ่งเลยขาวสะอาดเอี่ยม นี่มาเป็นตัวเต็มที่สั่นแล้ว ขาวสวย ใหญ่ ขาวสวยใหญ่ดอกสวย นี่ โอ้ยฝ่าตกจากฝน เปิดมาแล้วขึ้นมาแล้ว ทรมานทรกรรมพ่อแม่พี่น้องเด้อ อืมก็จะได้แต่ละคลิปอยู่แม่นของคอยเด้อ นี่ดอกน้อยๆมันขึ้นนี่เต็มโอ้ย โอ้ยทรมานค่ะ เออ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่พุ่นน่ะ โอ้ย หนักขนาด เอ้ย อยู่ต้นหน้าจอยพี่ ข้างล่างพี่ บ่แม่นเลื่อนไปทางพี่ความสละกอง จ้ะอยู่ข้างในพี่ ใต้ขอนไม้พี่ว่าจ้ะนี่ สิออกคักอยู่เด้อเด้อขอนนี้เด้อ อืม อืม เสียออกคักอยู่หั่นแหล้ว ไปทางพี่ อืม อืม โอ้ย มันก็เกิดลามไปว่าซั่นน่ะ ดอกหนึ่ง โอ้ย ไปจะมาเบิ่งทาง ใต้ขอนพี่ มาเบิ่งทางพี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ยดอกน้อยๆพุ่นน่ะ สิขึ้นหลายอยู่พุ่นน่ะ เฮาเก็บเอาแต่ดอกใหญ่ๆมื้อนี้อันดอกน้อยๆเดี๋ยวเพิ่นก็ขึ้นมาอีก นี่ อืม ดอกแข็งก็มี โพดแล้วโพดแล้ว ออกคักออกแน่ควันเดียวนี่นะ โพดแล้วโพดอีหลี เพิ่นน่ะดอกน้อยๆเพิ่น จงไว้ดอกน้อยๆเอามางัดเอาดอกใหญ่ๆทั้งพี่ ดอกกำลังสวยๆงามๆอันนี้เราเอา อันนั้นเราเอาไว้เอาไว้เอาไว้นี่จ้ะสิหลายคักอยู่นี่มางวดหน้าที่ได้โอ้พี่ โอ้ย โอ้ยพุ่นนะ มึงดูพุ่นนะ เอาเฮีย ถากกับเฝ้าพระถากพุ่นนะเต็มสับหลาบมันดอกน้อยๆนะ อีกสองมือเข้ามาเอาอีกพอดีพอดีเลยล่ะจ้ะ ดอกน้อยๆนะ ง่ายขึ้น เอาล่ะเลือกเอาแต่ดอกใหญ่ๆมือนี่ ดอกน้อยๆนี่ นี่ขึ้นมานี่ ได้พุ่นแล้วพุ่นเอาไว้ จักว่าสิ เด็ดย้อนซ้อนจักว่าสิ หักย้อนหน้าย้อนหลัง นะจ๊ะ จักสิว่า งัดแงะแกะไปที่ใด ท่านถากบ่เนาะเนาะอันงามๆพวกนี้เนาะ ถากสิบ่สอยกินเบิดก่อนบ่เนาะเนาะ ว่าน่ะ น่ะถากนะ ลงไปพวกเจ้านะ เห็น อืม โอ้ย มาเกียรุดมือเบิ่งแหน่พุ่น คักบ่พวกเจ้าว่า เบิ่งแหน่นี่ นี่ก็ยังน้อยอยู่แต่ว่า มันพอแกงอยู่จ้ะ โอ้ยนะ อืมเบิ่งน้ำเห็ดออก ดอกเห็ด สุดยอดของความสวย ฝนตกอีกมื้อสองมื้อนี้เต็มเพียบเต็มคอนคือเก่าแหละจ้ะ อันนี้เอาไว้ ดอกน้อยทั้งพี่ ทั้งพี่ ได้บ่นี่ โอ้ย อันนี้ขอเอาซะเนี่ย บ่อยาก พุ่นน่ะ โอ้ยตัวทากบ่เป็นตาได้ <laughs> ถ้าเหลือไว้ก็บ่เป็นตาได้กินคักพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮีย แบ่งกันกินแน่ล่ะ ก็สิกินแต่เจ้าของบ่ ทากมันเฝ้านี่มันก็อยากคือกันเนาะ พุ่นน่ะ เต็มซาบลาบอยู่พุ่น ไต่ขอนนี่แม่นหมดเลยล่ะ อันนี้ เปื่อยละจ้ะบ่เอาเพิ่นละเปื่อยละ เปื่อยแล้วเปื่อยแล้ว ห้อยจอยตัดได้ล่ะมัน นี่ห้อยจอยมาเอานี่ เบิ่งในตัวทากเฝ้าอยู่นี่ โอ้ยพุ่นน่ะ ขอขอกลุ่มนี้ซะเถอะ อันนี้กำลังพุ่นน่ะ อ่ะแบ่งกันนะทากเนาะเอาเอาแบ่งกัน แบ่งกันแบ่งกันพุ่นน่ะสุดยอดเลย เป็นจังไดจ้าพ่อแม่พี่น้องโอ้ยพุ่นอ่ะ พุ่นอ่ะ คลิปนี้จอยขอฝากไว้แค่นี้นะจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ากราบขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามที่มีให้ Enjoy Lifestyle in Denmark จ้าพ่อแม่พี่น้องผู้ใดอยู่ไกลจอยมาเอาไปกินเด้อจะแม่นบ่หวงสา กินได้ขอนี้ขอนเดียวนี่กินได้อำเภออำเภอยายลำดวนเลยล่ะจ้าพ่อแม่พี่น้องพุ่นน่ะ เลือดอีหลีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนนะจ้าเด้อบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะโอ้ย สวัสดีค่ะ